โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ป้า
อะไร
หายตัวหมูอ่อน
ไอ้ก็แค่50%
แล้วหนูต้องทำยังไงไม่ป้าหายตัว100
ไม่รู้
ป้าต้องบอกหนูหนูจะได้ทำแต่ถ้า30 ล้านหนูคงไม่มีให้ป้าหรอก ยะ
ลูกตอบคำถามนี้ ตอนที่มีปัญหาเรื่องกระติกใช่ไหม คนสังคมรุมประนาม ใครเนี่ย
ก่อนเองพี่
ไปก่อนไปก่อน
โอเคครับพี่ขอโทษครับ
สังคมรุมประนามถูกไหม สังคมไปซื้อกระติกมาทุบถูกป่ะ แล้วตอนเนี้ยสังคมอะรุมประนามคุณแม่ถูกไหม แล้วสังคมจะทำยังไง
พี่เกียร์สวัสดีครับ
คุณแม่ชื่อจิ๋ม
พี่เกียร์สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ ตอบ
สังคมก็ทุบ จิ๋มต่อ
ป้าจะไปหาจากไหนป้าอยากทุบ
หนูไม่รู้ก็
เป็ดเป้า
อะไรนะพี่
เป็ดเป้าคืนนี้เป็ดเป้าคืนนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยน้องพับจีโทรมาชวน
เลยนะบอกก่อนนะ
ชวนกินเนี่ย
เลยนะ มึงให้มันแข่งมาแข่งอีกวันเดียวท้ายพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
มันโทรมาเนี่ยไม่หยุดเลยเนี่ยทั้งทีมเนี่ย
มึงให้มันแข่งพรุ่งนี้ฟิตฟิตแล้วก็
มันชวนไม่ได้แดกมันชวนกินปิ้งย่าง
เฮียเดี๋ยวแชมป์เดี๋ยวออกไปหาเลยถ้าแชมป์อ่ะ
เออ
ท้ายแล้ววันที่4เกมไอ้เฮียรู้ผลแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงผมก็บอกมันอยู่ไอ้เกลมันไปไหนวะ
เอาสกูให้แม่งก่อนดีกว่า AB
หายไปไหนไม่รู้อะ
ป้าหายตัวหมู
อยู่ไหนไม่เห็นตัว
นี่ ป้าไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้ว อ่ะแล้วจะให้ทำไง พูดดิ
ป้าให้หมูทำไงถึงจะหาตัวหมูทำทุกอย่าง
เหมือนกันอะเห็นปะล่ะ เวลาเราโกรธเราก็จะทุบ
ไม่มีป้าให้
ไม่ได้จะเอาแต่ถ้ามีคนมาให้ก็เอา
ป้าก็ทุบหมูเลย
ไม่ทุบ
ป้าก็ทำร้ายหมูเลย
ไม่ทำ ไปถามพี่เฉินเนี่ยไปถามพี่เฉินนะถามพี่เฉินถามพี่เฉินนะ ถามพี่เฉินนะ ลองถามลุงเฉินนะถามลุงเฉินนะ
นี่มันอะไรอ่ะเอ้าทำไม
ไงมิเกล
ถามไม่
นี่เปลี่ยนเป็นชื่อนี้น่ารักจังเลยอะทำไมไม่ใช่ชื่อนี้ตั้งแต่แรกเนาะ
ถ้าหนูโกหกพ่อ
ถ้าหนูโกหก
หนูผิดไหมผิดมากไหม
หนู donate ให้พ่ออ่ะ
ไหม
โกหกโกหก
ก็ไม่ผิดนะถ้าหนูจะ donate ให้พ่อบ้างอ่ะมันก็โอเคแหละ เป็นเรื่องของความพึงพอใจอ่ะของพวกเนี้ยจริงชื่อหนูน่ารักนะจริงๆ
ที่บอก
น่ารักมากมิเกล
มิเกลอย่างที่ป๊าพูดตลอดเสมอมาว่า ถ้าวันหนึ่งมีคนโยนตังมาเฮ้ยพี่เกียร์เอาตังไปเลย30 ล้านแต่ขอแลกกับชีวิตลูกป๊าพูดทันทีเลย
ไม่เอา
ก็เอาตั้งแต่ล้านแรกเลย จริง
เห็นไหมล่ะ
แหม
เนี่ยสัก5 ล้านนะ อะไร
เฮียตรงไอ้แหมเลยแหละ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
โทนี่เอาอะไรนะใบเบียร์อะไรนะ
ชื่อหนูน่ารักมากนะพ่อฉลาดตั้งให้มากมิเกลชื่อสวยมาก
เกียร์เบียร์
หลักใช้ชื่อนี้นะอย่าไปใช้ชื่อมาโชว์รู้ไหม
โทนี่ลงมาเอาตังค์ก่อน
เรียกผิดหนู
ขายพี่บ่าวมาแล้วใบเบียร์
บ้าหรือไงลุงไม่ได้โง่จะเรียกชื่อคนผิดเรียกชื่อหลานผิดบ้าหรือเปล่า
ลุงเรียกชื่อหนูผิด
โอ้เพิ่งเปลี่ยนชื่อ
เขาชื่ออะไรสักอย่างอ่ะ
คนอะไรจะโง่
หัวแดงๆอ่ะ
ตลอดบ้าหรือเปล่า
แดงขายเล็กให้ทิป
กระเป๋าอะไร
ผม292ครับ
อะไรของเองวะเนี่ย
นี่ครับ
ครับ
ครับ
นี่อะไรวะ
รถนั่นเป็นเชี่ย
ป๊าหาโดมี
ไม่ให้ก็แค่50%
แล้วหนูต้องทำยังไงอยู่บ้าน
เป็นเฮ้ยเป็นพ่อลูกกันไผ่ปอดได้ไงไผ่ปอดไม่ได้
อันถามบางเดียวโกหกมันคนโกรธไหมลูกโกหกอ่ะคนโกรธไหมโกหกอะดิ
ไอ้เกลโกหกอีกแล้วเหรอ
คือผมอะห้ามฟังหยุดหยุดคือผมอะห้ามมิเกลบอกว่าห้ามคุยกับคนนึงใช่ไหมอ่ะวันหนึ่งผมก็ถามว่าเอ้ยมิเกลคุยป่ะมิเกลบอกผมว่าไม่คุยแล้ววันเนี้ยอยู่ดีให้เขามารับมาเจอกันเฉยเลยผมก็งงดิเอาแล้วคือยังไงเห็นผมเป็นอะไรอ่ะถูกปะล่ะ
อ้าวแล้วงี้จะมีพ่อไว้ทำไมอ่ะไปฟังพ่อ
หนูไม่ได้คุยกับเขาหนูพิมพ์แชท
ถูกปะล่ะก็ผมถามนะเขาบอกว่าไม่ได้
คุยตรงไหนวะเนี่ย
พิมพ์แชทแล้วเขามารับได้ไง
หนูพิมพ์แชทนายหนูไม่
ทำได้แต่อย่าทำบ่อย
คุยก็คือคุยไหมหรือเปล่าล่ะมิเกลป้า
ยังโกหกอีกก่อนเนี่ย
ผมไม่ได้ดูแต่จบวันนี้หนูจะไม่ทูแล้วมาให้อภัยหมู
ไม่ให้ไปแค่50%
เงินต้องมาเงินถึงไหมล่ะ
หลุดโลเลยกู อีก50%อ่ะ
ก็ยังไม่ให้อภัยก็ยังไม่เห็นความพยายามยังไม่เห็นแบบว่าการใส่ใจแบบเดี๋ยวมันมีอะไรก็ต้องบอกตลอดว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเป็นไงบ้างเป็นห่วงตลอดโทรมาทุกวัน
แล้วเพื่อนหนูไปไหนอ่ะคนที่นั่งมาด้วยอ่ะไม่มาให้ปากคำเหรอ
คนละเรื่องหรือเปล่า
ไม่มาอธิบายให้ป๊าฟังเหรอ
ใครอ่ะ
ถ้าจะให้อภัย100%อ่ะ มันก็ต้องแบบโทรมาเห็นใจเห็นว่าแบบ เห็นอะว่าแบบเขาไอ้นี่จริงๆอ่ะ
อุ้มไว้หน่อยดิพันมือพัน
ไม่ใช่ว่าแบบหายไปเลยถามก็ไม่ตอบหายไปเนี่ย ไม่บอกอะไรเลย ไม่บอกอะไรป๊าเลย ให้ป๊ามารู้เองอ่ะ แล้วมันจะรู้สึกยังไงอะถูกไหมล่ะ
ถูกมั้
อะไรโทรนับโทรนับวะไอ้เนี่ย
ยาแก้บรรเทาหรือเปล่า
ปวดหลังหรือไงวะ
แล้วให้หนูบอกไว้ หนูบอกว่าหนูไม่ทูกับเขาไหมเหรอ เอามาไม่ให้หนูคุยกับเขาเอามาให้หนูบอกมาต้องนายหรอ
อ้าว แล้วที่เห็นคืออะไรมันคือการคุยกันหรือเปล่า
ความรักอะเนาะ
เมื่อไหร่จะโตสักทีวะ
นั่นดิ นี่ลุงหลงมาพอดีเลยไอ้เกียร์
ละเอือมแล้ว
งั้นต่อไปนี้หนูไม่ถูก
ก็ถามมาถามลุงหลงอ่ะถามลุงหลงอ่ะว่าแบบว่าพี่หลงคิดดูว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมที่มันมีปัญหาใช่ไหมผมก็บอกเอ้ยไม่ต้องไปคุยถูกป่ะพี่ ผมก็บอกมิเกลไม่ต้องไปคุยมิเกลบอกโอเคหนูจะไม่คุยอ่ะพูดดิบดีแล้ววันหนึ่งผมก็ถามว่าเฮ้ยมิเกล คุยยังคุยอยู่ไหมมิเกลตอบผมว่าไม่ได้คุยไม่ได้คุยเลย อ่ะแล้วมาวันเนี้ยผมเห็นนั่งรถมาผู้ชายมารับคนนั้นอ่ะมารับมานั่งรถไปด้วยกัน แบบว่าพอเขาสลบก็อุ้มจะแบบพาไปโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นอ่ะพี่หลงคิดว่าไงโกหก
มิเกล ลุงจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง ชีวิตหนูอ่ะถ้ามีป้า มันจะทำให้หนูโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าหนูจริงมีผัวอ่ะ มันจะทำให้น้องมันจะทำให้แค่ท้องหนูโตรู้ไหม เคยคิดตรงนี้บ้างไหม
โตคนละอย่างเหรอ
ไอ้ที่นี่ก็ชี้จังเลยกูกัดนิ้วแม่งเลย
หนูขอโทษต่อไปนี้หนูจะไม่พูด
มิเกล ป้าว่านะ มีพ่อเมื่อพร้อมดีกว่า
เฮีย
ไอ้เหี้ยนี่
ป้าดี
จะติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยไง
มันทำพี่อะไร
ติดโซเชียลนะช่วงนี้
ให้คุณรู้ไปแล้วกันเว้ย เดี๋ยวปะ แม่ง
หนูขอโทษป้า
แล้วผมทำไงกับไอ้เหี้ยนี่ที่ผมอุ้มมันเนี่ย ไปไหนเนี่ยไอ้เปม
แล้วหนูสัญญาหนูไม่โดนโดป้าด้วยหนูสัญญา
รอบแรกก็สัญญาไม่ใช่หรอ
ใช่แต่รอบแรกไง
ไอ้ก๊อตมาปล่อยบนรถมาก๊อต
หนูรู้สึกผิดแล้วไงหนูขอ
มาแล้ว
รอบแรกสัญญารอบสองสัญญาแล้วรอบสองไม่เป็นเหมือนรอบแรกหรอ
หนูไม่คุยกับเขา
ไหนอะกูไปไหน
แบบว่าหนูคุยกับคนอื่นได้นะ
มันมาละ
เอากูไปไหน
ไม่ตอนแรกกูจะให้ก๊อตมันปล่อยอุ้มบนรถแล้วกูจะขับไปแลนเขียว
อย่างที่บอกไม่เห็นถึงความพยายาม ไม่คุยไม่พูดไม่อะไรเลย ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นถึงความพยายามเลย
ต้องให้หนูทำไมหรอบ้าไม่ให้หนูดูกับเขาก็ไม่คุย
คือแบบถ้าเห็นถึงความพยายามโทรมาตลอดเป็นไงบ้างมาร้องไห้ด้วยกันเงี้ย จะให้อภัย 100% ได้เลย
ทุกวันหนูท้าแชทบอกม้าตลอดหนูเข้ามาตอนไหน หนูไปไหนหนูบอกม้าทุกครั้งแต่ม้าไม่โทรตอบแชทหมูเลย ถูกไหม
แชทมันก็ไอ้นี่ได้หรือเปล่า มันก็ปลอมแชทได้อย่างรูปเนี่ยที่ถ่ายมาปลอมเวลาหรือเปล่า ความจริงวิวด้านหลังมันมืดแล้วหรือเปล่าตอนที่ส่งมาให้ป้า ตอนมืดอะแล้วทำไมมันสว่าง
ป๊า มันอาจจะมีแสงไงเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เวลาถ่ายรูปแสงมันต้องเข้ามันมีหลายโหมดด้วย
ไอเทคเคยไปถ่ายปะ
ถ่ายอะไร
ไอเทคก็เคยถ่ายตอนนั้นมันมืดแล้ว
อ๋อ
คนละเรื่องกัน
เดี๋ยวไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ครับมา
หนูทำไมหนูทำไม
ทำไงก็ทำแล้วกัน
เจ้าหายโตหมู
ก็เดี๋ยวรอไป นี่แล้วกัน จำลองเหตุการณ์แล้วกันทีละคน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ป้าเราเอาเขามาจำลองเหตุการณ์ด้วยเหรอ
ใช่แต่รถที่เขามาเครื่องพังหรือเปล่า
เขาน่าจะยืมของเพื่อนมานะว่าจะไม่ใช่ของเขา
เห็นปะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวรถมันก็หายไปอีก
พ่อคือระเบิดหัวพ่อคุยเรื่องเดียวกับหนูหรือเปล่า
<laughs>
แต่ตอนนี้หนูอยากให้ม้าหายโปรดหมู ม้าหายตัวหมูเถอะ เอาเวิร์ดม้าอยากให้หมูทำงานต่อไปม้าบอกหมูมาได้เลยเดี๋ยวหมูจะทำตามม้าทุกอย่าง ขอแค่ม้าหายโปรดหมูพอ หนูรู้สึกไม่มีเวลาม้าโดดให้คนทั้งร้อยทั้งล้านคนมาโดดหนูยังไม่รู้สึกผิดเท่าม้ามาโดดหมูเลย หนูรู้สึก
ไม่ต้องพูดหรอกเราโกหกก็คือโกหกอ่ะอันไหนความจริงไหนโกหกตอนนี้ไม่รู้อะไรสับสนไปหมดแล้วอ่ะ สับสนไปหมดแล้วตอนนี้ให้แบบพูดไม่เหมือนกันสักคนอ่ะแล้วจะให้เชื่อใครได้อ่ะแล้วบางทีการที่พูดเราพูดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ มันเชื่อได้อ่ะ
บ้าคุยแต่หมูคนเดียวบ้าคุยแต่ใครดีมอ่ะ
ไม่ได้คุยกับใครก็คือเนี่ยเข้าใจใช่ป่ะเนี่ยไหนจะโทนี่ก็มาพูดถูกไหมล่ะแล้วมันจะเชื่อใครได้ตอนเนี้ย ถูกไหมจะเชื่อใครได้บ้าง คนนึงก็บอกอย่างหนึ่งคนนึงก็บอกอย่างหนึ่ง พอเพื่อนพอจะไปถามเพื่อนเราเพื่อนเราก็จะช่วยพอเพื่อนเราจะช่วย เดี๋ยวก็มีคนมาขัดอีก บอกไม่ให้ช่วยนู่นนี่นั่นแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะตอนนี้มันมืดแปดด้านมันงงไปหมดอ่ะ งั้นก็จากก็อย่างที่บอกอ่ะอยากทำอะไรก็ทำ
ครับ
เอาว่าหนูต้องมีทนายวะ
แต่บอกไม่มีคนรู้ขนาดต้องมาจ้างทนายหรอกมั้ง แต่บ้าต้องการหรือเปล่าเดี๋ยวหนูมีให้
ไม่อ่ะ เราไม่ต้องการทนาย เพราะมรดกทุกอย่างของหนูจะเป็นของป๊า ไม่ว่าหนูจะไปเซ็นให้ใครก็ตามสุดท้ายมันก็ต้องเป็นของป๊าอยู่ดีทั้งที่หนูเขียนชื่อไว้แล้วนะว่าเป็นของคนนั้นน่ะแต่ป๊าก็เชื่อว่ามันต้องเป็นของป๊าแต่จริงๆป๊าควรมีทนายแหละ
ป๊าหนูยังไม่ตายป๊าจะเอามรดกอะไร
เผื่อไว้
แต่ทนายหนูก็ให้ป๊าดูแล้วผมมีป๊าแค่คนเดียวนี่ แต่ถ้าป๊าตายป๊าก็ให้หนูดูแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่อะ
เอ้า ทำไม
แล้วก็ไม่ต้องมากราบยังไม่รับ ไม่ต้องมากราบ ทำไม คือรถมาเนี่ยมารับคือยังไงเดินวิ่งตามไปไม่เป็นเหรอ คือต้องปล่อยเลยเหรออย่าบอกนะว่าขับรถไม่เป็นหนูขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ยหนูพูดสิ
หนูขับเป็นแต่หนูไม่มีรถ
หนูขับรถไม่เป็นแล้วมาอ้างว่าหนูขับรถไม่เป็น ป๊าหนูขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ย
ป๊าคุยเรื่องเดียวกับหมูใช่ไหม
เรื่องเดียวกันก็เรื่องรถไง
หนูจะทำยังไงกับพ่อดู หนูฆ่าพ่อซะดิ
หนูมีจ่ายปะล่ะถ้าจะให้หายโกรธ 100% อ่ะ
ป๊าต้อง
ป๊าคิดว่าหนูไม่มีอ่ะ
ถ้า30 ล้านหนูให้
ไม่ใช่30 ล้านก็คิดง่ายๆเลยว่าป๊าเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วใช่ไหมป๊าทำงานเนี่ยเดือนหนึ่งก็ ปีหนึ่งอะตก800,000 ถึง 1 ล้านถูกไหมอ่ะคูณไปว่า30 ปีนี่ยังไม่รวมแบบว่าอีเวนต์หรืออะไรอย่างอื่นอีกนะถูกไหมที่ป๊าทำงานมา ถูกปะล่ะที่ปล้นเปิ้ลอะไรอีกอ่ะอันเนี้ยคิดแค่เงี้ยอ่ะป๊ายังอยู่อีกสัก30 ปีอ่ะสัก30 ล้านเงี้ยหนูไหวไหมล่ะ
หนูไม่มีนะหนูไม่ไหว
น่ะ ก็ไม่มีไงไม่มีให้ป๊าไงจะให้ทำยังไงก็ปล่อยมันไปก็มาปล่อยมันไปทำตามธรรมชาติ แต่ถ้าจะทำอะไรใครจะทำอะไรเกี่ยวกับของเรื่องของหนูก็ต้องบอกป๊าก่อน ก็ต้องบอกป๊า ป๊าต้องรับรู้ก่อนไม่ใช่ว่าไปพูดมั่วๆซั่วๆมันเสียหายทำไง
โอ้ย ทำยัง
เอาจริงๆก็ผ่อนได้ปีละ2 ล้านเงี้ย
ยาฮู ยาฮู ป๊าคุยเรื่องเดียวกับหมูใช่ไหม
เรื่องเดียวกัน
ป๊าให้อภัยหนูไหม ให้อภัยหมูเถอะ ป๊าอยากได้อะไรหนูจะหามาให้
โอเค ก็ตามนั้นแหละ ไม่ตอนเนี้ยป๊าติดธุระเพราะว่าน้องป๊าโทรมา น้องที่ยิงปืนแข่งอ่ะใช่ไหมป๊าก็ต้องไปเลี้ยงมันอีก เนี่ยใช่ป๊าจะบินแล้วไปส่งได้ไหม
น้ำเดี๋ยวถ้าหนูไปส่งมาต้องหาตัวหมู
ยังอ่ะไม่ใช่ตอนนี้ก็บอกแล้ว50%ก่อนค่อยคุยวันอื่น
รถป๊าต้องมีนี่
ไม่ใช่ป๊าโอนให้คนอื่นใช้แล้ว
หนูรถหนูดูลูก ไหนแล้ววะ
ขับรถเป็นไหมอ่ะหรือหนูขับรถไม่เป็น ป๊าหนูขับรถไม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
หนูขับเป็นรถหนูหายอ่ะ
อ้าว
แต่แป๊บนึงหนูหา
ทุกคนหนูจอดรถไปไหนวะ อย่าบอกนะมันหายไปแล้วอ่ะ
โทษครับ
รถลบไปแล้วอ่ะบ้า
นี่
นี่ไง
ไป ขับอย่างเงี้ยแหละ เห็นปะขนาดรถหนูยังแบบ โดนลบมันลบได้ยังไงอ่ะเอาถามก่อนมันหายไปได้ยังไงอ่ะ ทั้งที่มันก็เห็นกันอยู่อ่ะแล้วอยู่ดีมันจะหายไปได้ยังไงเอา คือมันพังหรือว่าไง
มันหายไปนะเขาลบรถไง
ใครอ่ะเขาไหนอีกอ่ะ
พระเจ้า
อ้าว